<laughs> ลงปะ
ตอนนี้มา Revolving Deck นะครับของใบหยกสกายนะครับชั้น 84 นะฮะ ลมเย็นนะฮะสวยดี
แต่ PM เยอะมากเลย
นะฮะ ฝุ่น PM เยอะหน่อยฮะ
มันท้องฟ้ามันสีมัวมัว
กรุงเทพนะเออกรุงเทพ ใช่ใช่มัวมัวก็ PM อยู่ข้างบนนะ ที่นี่ก็วัดได้เลยเนี่ยเออมัวมัว PM เยอะมาก สูดฝุ่นไป
แต่สวย
แต่สวยนะวิวนี่ลมเห็นไหม
แล้วก็ไม่ใช่หน้าร้อน
นะฮะ จะดูวิวกรุงเทพอีกครับ นะฮะสวยมากเลย เห็นไหม เออก็จะไปทางนนทบุรีนะฝั่งนี้อันนี้ฝั่งตะวันออก
ไม่รู้อันนี้ไม่ตัวจะปลิว
สวยฮะ
ขนาดยิ้มอ้วนนะ
นี่ฮะ
ลมแรงมาก
อืม
เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งลมแรงตอนนี้ไม่ค่อยแรงแล้ว
อ่าฮะ ใช่ใช่ เอ นะฮะก็เดินครบรอบหนึ่งนะฮะ
บ๊ายบาย
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเรื่อยๆ
แล้ว
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงสนุกไหม นี่ เห็นแบงคอกเลยนะ นะฮะ นะครับบ๊ายบาย ขอเที่ยวสงกรานต์สนุกครับบ๊ายบาย